สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง Loot Crate หรือว่า LootGaming อันรอบที่2ครับ ในวิดีโอนี้ที่ถูกสปอนเซอร์โดย Loot Crate นะครับ ก็ในธีมของเดือนนี้ก็จะเป็น Space นะ แล้วกล่องของเดือนนี้แม่งก็เดือนนี้สิ ก็แค่นี้เอง กล่องมันหนากว่าเดิม แต่เล็ก กล่องของเดือนที่แล้ว ดูนะ อันนี้ของเดือนที่แล้วนะ อันนี้ของเดือนนี้ เอาเดือนนี้ไว้ข้างบน เดือนที่แล้วอยู่ข้างล่าง เดือนนี้ไว้ข้างบน แม่งเล็ก แม่งเล็กกว่าเดิม ไม่รู้ว่าของข้างในแม่งน้อยกว่า หรือว่า มันลดประมาณการสร้างกล่องนะ เอากล่องนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกัน ก็จะมาเปิดกล่องของเดือนนี้ Space นะครับธีมก็เกี่ยวกับอวกาศ มาดูกันดีกว่าว่ามันเกี่ยวกับ เกมอะไรบ้าง เคยบอกไป คิดว่าบอกไปเดือนที่แล้วว่ามันเป็นธีมของนี้ แต่จำไม่ได้แม่งที่จำได้คือมันจะเป็นแบบ จากเกมพวก Mass Effect XCOM 2 Ratchet and Clank แล้วก็อะไรอีกว่า น่าจะมีประมาณ4เกมมั้ง เราก็นี่คือรูปร่างกล่องนะ Loot Crate LootGaming โอเค ก็ มาเปิดดีกว่า อย่างแรกคือโปสเตอร์แน่นวย โปสเตอร์ของเกมอะไรวะ มาดูดิ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองไอ้ background หลังทั้งแม่งขยะเพียบเลย มอง คนพูดพอไหนวะ อ้าวเพียขาด <laughs> โคตร <laughs> ขาดโคตรง่าย ดึงนิดหน่อยแม่งขาดแล้ว เอาเป็นว่า ไอเชี่ยนี้เตรียมตัวลงขยะได้เลย นี่คือโปสเตอร์ เตอร์ Space ไม่รู้แม่งจากเกมอะไรวะเนี่ย นั่นแหละครับ ลงขยะแล้ว ไป bye โอเค ของต่อไป ไม่รู้ว่าเกมอะไรวะ น่าจะเป็นแบบพวกอวกาศทั่วไป นี่น่าจะเป็นเสื้อ Mass Effect เนี่ยเลยจริงด้วยว่ะ นี่คือเสื้อจากเกม Mass Effect นะ N7 เล่นไม่แค่นิดหน่อยเองเกมนะเล่นแม่งไม่จบ เล่นแล้วลบทิ้ง โอเค ใส่เสื้อ ตอนนี้ก็จะมา ตอนนี้ไม่ใช่เสื้อหนาวอ่ะ เป็นเสื้อทีเชิ้ตธรรมดา ก็คิดว่าคงไม่ใส่เพราะว่าตอนนี้ใส่เสื้อหนาวแม่งหนาว ถ้าใส่อีกแม่ง คงไม่ฟิตแน่เลย โอเค 2อย่างผ่านไป แล้วเอาอันนี้ต่อ อันนี้ต้องเป็น นี่ไง เกมที่4 Destiny เป็นพวกเกม Exclusive ของพวกคอนโซล Xbox กับPlayStation นี่เหมือนจะเป็น scarf ว่ะ ผ้าผูกคอตายใช่ไหม ก็ ถ้าใครจะคิดสั้นก็ผูกนี่นะ เวลาหนาวๆเนี่ย จาก Mass Effect ก็ แล้วก็ตาย 4 อย่างเรียบร้อย กราฟ อย่างต่อไป นี่จะเป็นอะไรวะ จาก XCOM 2 โอเค แกะออกมา โอ้รู้สึกว่ามันของแม่งน่าจะเท่ากันว่ะเพียงแต่ว่ากล่องมัน เล็กลงแค่นั้นเอง โอเค นี่น่าเป็น model figure เห็นเป็นเอเลี่ยนเห็นไหมข้างในเห็นไหม เดี๋ยวแกะให้ดู พยายามทำให้กล่องแม่ง ไม่พัง เพราะว่าจะได้เก็บมีที่เก็บ แล้วตอนนี้ในชั้นพวกวางของแม่งไม่มีที่วางโมเดล แม่งกลายเป็นขยะไปแล้วไอ้พวกนี้เวลาได้มา <laughs> นะเดี๋ยวคงจะต้องซื้อชั้นมาโอเค เปิดมาเป็นเอเลี่ยนใน XCOM 2 ไม่เคยเล่นภาค 2 เล่นแต่ภาคแรกเกมนี้สนุกมากเลย ถ้าใครชอบพวก เกมแนว RPG Turn Based นะ สนุกโคตรๆเลย เปิดไงวะเนี่ย มีดต่อ ตัดแม่งให้หมด อย่าตัดโดนโมโดกัน <laughs> เรียบร้อย โอเค นะ นี่ก็จะเป็นไอเอเลี่ยนตัวนี้ก็ เล่นในเกม มันจะ เดินไวมากก็มาตีเรา แต่เราปืนยิงแม่งก็ตายหาแล้ว ตัวนี้กระจอกมากเลย นึกว่าจะไอตัวแบบ ได้ตัวแบบพวกบอสหรือว่าไซบอร์กอะไรประมาณนี้ อันสุดท้ายอะ Ratchet and Clank มันคืออะไรกล่อง นี่ก็จะเป็นเกม Exclusive จาก PlayStation นะครับ ทุกคนก็เอายังไม่มีเทปนี่หว่าก็เปิดได้เลย อย่าพังกล่องกล่องแม่งสวย โอเค ไม่ใช่กล่องดินสอเหมือนคราวแล้วนะ นี่เป็นอ๋ออาวุธ ของ Ratchet ไอตัวเอกในเรื่อง อ้าวหักเลย อ้าว กำลังบอกว่ากล่องดินสอแม่งกลายเป็นปากกาเว้ย <laughs> ปากกา อ่ะนี่เป็นค้อนแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่ค้อนอ่ะเหมือนเป็นไม้ที่จับอ่ะ แค่นั้นเหรอ หัวปากปากกา นี่ก็เขียน แล้วตรงนี้ไว้ทำอะไรวะเนี่ย เขียนเนี่ยเหรอ ปากกา work ปะวะ อันนี้จาก Ratchet and Clank โอเค เป็นปากกา XCOM 2 เป็น Model Figure แล้วก็ โปสเตอร์ที่แม่งพัง แล้วก็ scarf จากเกม Destiny แล้วก็เสื้อจาก Mass Effect แล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย นี่นะครับคน อยู่นี่ นี่คือธีม Space ก็คืออวกาศของเดือนนี้ Mass Effect XCOM 2 Destiny Ratchet and Clank นะ แล้วก็โปสเตอร์จาก แบบ random ที่ไม่เกี่ยวกับเกมไหนเลย แค่มันเป็นเอเลี่ยนหุ่นยนต์แล้วก็คนถือปืนมนุษย์แค่นั้นนะ ก็นะครับ นี่คือทั้งหมดของ เดือนนี้ก็ไม่สามารถสั่งซื้อได้เพราะว่ามันผ่านมาวันที่ 27 ของ ธันวาแล้ว เพราะนั้นก็ธีมต่อไปก็จะกลายเป็นMad Science Mad Science ก็คือไอ้พวกทดลองนะ ทดลองพวก วิทยาศาสตร์นะ นั่นคือธีมต่อไปของเดือนหน้าก็คือจะต้องสั่งซื้อก่อนวันที่ 27 ของเดือนนี้เพื่อที่จะได้ธีมนี้ และธีมนี้ที่ชื่อว่า Mad Science ก็จะมีของเกี่ยวกับ Portal แล้วก็ Resident Evil Mega Man แล้วก็ Psychonauts เกมพวกนี้ผมเล่นมาหมดครับเป็นเกมที่ดีแต่เราไม่รู้ว่าในกล่องนั้นมีอะไรนะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อนี้ผมก็จะใส่ลิงก์ในใต้ description ของผมนะครับ แล้วก็จะใส่โค้ดสำหรับลดราคาประมาณ 10 หรือ 15%แหละเพื่อที่ให้พวกเราจ่ายได้น้อยลงกว่าเดิมนะ ถ้าใครสนใจก็ กดเข้าไปลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็จะได้ของอย่างนี้ได้กล่องแล้วก็จะมี แล้วกล่องนี้ ไม่อยากให้ทิ้งสักไหร่เพราะแม่งสวยดีเนี่ยข้างในอ่ะ เนี่ยข้างล่างมันก็เป็นพวกเกี่ยวกับกาแล็กซี่อย่างเงี้ยมันก็สวยนะเนี่ยเก็บไว้ก็ ไม่เสียหายอ่ะ คือทุกอย่างได้มาเก็บได้หมดโอเคมีส่วนนี้นะครับทุกคนถ้าใครสั่งซื้อก็อยู่ใน ลิงก์นะใต้ description นะก็บอกรอบครับว่าวิดีโอนี้ถูกสปอนเซอร์โดย Loot Crate นะครับ แล้วเรามาเปิดกล่อง LootGaming โอเคทุกคน และแค่นี้ครับในวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัว ลาแล้วครับ